บทที่ 27 ในที่สุดคุณนมแพ้วก็ต้องพ่ายแพ้แก่คุณแพรของแกจนได้ โดยต้องลองรับประทานขนมปังกรอบและนำที่เธอมาฝาก มามอบให้ไฟ ในตอนเย็นเมื่อเขากลับมาจากโรงเรียนและอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้ว ไฟ ไหนแว่นี่เดี๋ยวสิ คุณนมเรียกไว้เมื่อเขากำลังจะเดินผ่านหน้าห้องที่แกพักผ่อน ไฟเขี้ยวเสือรีบคลานเข้าไปนั่งพับเพียบเรียบร้อยอยู่ตรงเบื้องหน้า จะไปไหน ลงไปรดน้ำกล้วยไม้ขอรับ ไฟหมายถึงกล้วยไม้ของเขาซึ่งแขวนอยู่ที่ต้นมะม่วงหน้าเรือนพัก5กระเช้ามันเป็นสมบัติส่วนตัวของเขาเพราะเขาได้มาจากธำรง ไอ้กล้วยไม้ของเราเนี่ยเมื่อไหร่มันจะออกดอกเสียทีฉันเห็นเราเพียรรดน้ำเสียจริงฉันอยากเห็นว่าสีสันมันเป็นยังไง ไฟยิ้มเก้อเก้อไม่พูดว่าอะไรคุณนมจึงเป็นฝ่ายพูดต่อไปแต่เปลี่ยนเรื่องใหม่ว่า เอา ขนมปัง ขณะที่พูดแกได้หยิบถุงกระดาษสีน้ำตาลส่งให้ ขนมปังอะไรขอรับ ถามอย่างสงสัย ลองดูสิ เขาจัดแจงกระทำตามครั้นแล้วผิวหน้าก็เป็นสีเข้มดวงตาเป็นประกายเมื่อแลเห็นขนมปังในถุงนั้น คุณแพรฝากคุณนมมาให้ผมใช่ไหมขอรับ ไฟเดาถามน้ำเสียงบอกความปีติตื่นเต้นอย่างไม่สามารถปิดบังซ่อนเร้นไว้ได้ ทำไมเราถึงได้คิดว่าเป็นคุณแพรฝากมาให้ล่ะ คุณนมยังแซงย้อนถามซึ่งยังผลให้ใบหน้าของไฟสลดลงแววผิดหวังผุดขึ้นที่ดวงตาทั้งคู่เมื่อเข้าใจว่าเขาหลงเข้าใจผิด เพราะขนมปังชนิดนี้คุณแพรเธอชอบทานและเธอเคยแบ่งให้ผมทานขอรับ งั้นฉันก็ตอบว่าใช่นะสิ คุณนมหมายความว่าขนมปังนี่คุณแพรฝากมาให้ผมจริงๆตามที่ผมเข้าใจใช่ไหมขอรับ รีบละล่ำละลักถาม พี่เลี้ยงคุณหญิงจำปาพยักหน้ารับคำสั้นๆว่า ใช่ สีหน้าแววตาของไฟจึงกลับสู่สภาพแรก ผมต้องขอความกรุณาจากคุณนมเขาพูดอย่างเกรงใจความกรุณาอะไร โปรดบอกคุณแพรด้วยว่าผมขอบคุณขอรับ เอาเถอะ แล้วฉันจะบอกให้เราไปทำธุระอะไรก็ไปเถิด คุณนมอนุญาตแสดงว่าหมดธุระกับเขาแล้วไฟจึงคลานออกไปตามเดิมและก่อนที่จะไปรดน้ำกล้วยไม้นั้นเขาได้นำขนมปังไปเก็บไว้ที่ห้องเขาก่อน ความมีน้ำใจของคุณแพรทำให้ขนมปังในถุงนั้นไม่ต่างอะไรกับอาหารทิพย์เพียงแลเห็นและได้สัมผัสเขาก็อิ่มเสียแล้วไม่จำเป็นต้องรับประทาน ไฟเดินออกจากโรงรถด้วยจิตใจเบิกบานแจ่มใสเป็นพิเศษทั้งนี้ก็เพราะเขาได้มีโอกาสรับใช้คุณรุตเป็นการตอบแทนบุญคุณที่คุณรุตมีต่อเขาด้วยการช่วยล้างรถซึ่งเป็นรถคันใหม่ อัคคนิรุธจึงห่วงเสียนักหนาไม่ยอมให้ผู้ใดแตะต้องลงทุนล้างด้วยตนเอง ระหว่างที่ไฟเดินก้มหน้าก้มตากับเรือนพักของคุณนมเขาได้ยินเสียงเรียกดังขึ้นทางเบื้องหลัง พี่ไฟ พี่ไฟจ๊ะ พร้อมกันนี้ยังมีเสียงฝีเท้าวิ่งตามดังมา ถึงจะไม่หันไปดูก็รู้ว่าเป็นใครจึงถอนใจออกมาอย่างรำคาญ และจำต้องหยุดยืนตามมารยาท นางสาวเขียดปราดมายืนหอบจนทรวงอกสะท้อนขึ้นลงอยู่ตรงหน้า แหม ฉันเรียกพี่ไฟตั้งหลายคำไม่อยากได้ยินน่ะฉันเลยต้องวิ่งตามมาเลยจนหอบมาก หล่อนต่อว่าเสียงหวานตาหวาน ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ยิน หมู่เนี้ยฉันไม่ค่อยเห็นพี่ไฟเลยสบายดีเหรอจ๊ะ ยังไม่ทันที่ไฟจะตอบก็มีเสียงกระแอมกระไอดังขึ้นพร้อมกับคำพูดที่ว่า แอม แอบมาจีบกันอยู่ที่นี่เองยังไงแล้วก็นึกอายผีสางนางไม้บ้างเนอะเพราะยังกลางวันแสกๆไฟหน้าตึงส่วนเขียดนั้นหันไปส่งเสียงแหวกับคนพูดว่า นี่พูดจาให้ดีๆนะแกละ แกละหัวเราะเสียงดังยืนทางขาเท้าสะเอวดีตามองดูไฟกับเขียด ด้วยท่าทางยียวนเมื่อโต้ตอบว่า ทำไม เรียมพูดไม่เพราะสนะโสดเหมือนพ่อยอดชาย นายไฟเขาหรือยังไงทูลหัวถึงได้ให้เรียมพูดดีๆแกละ จะพูดจะอะไรแล้วก็ระวังปากของแกสักหน่อยเดี๋ยวจะว่าฉันไม่เตือน ไฟพูดเสียงเครียดหน้าเคร่ง ฮั่นแน่พระเอกมีน้ำโห เจ้าสมุนคนโปรดของอายุธราชภักดิ์ยั่วเยาเพราะวันนี้เขาจะต้องพยายามให้มีเรื่องเกิดขึ้นตามความต้องการของลูกพี่ให้จงได้ ไฟพยายามสกัดกั้นความโกรธไว้ด้วยการนับหนึ่งไปจนถึง10 20 30 40และ50ตามลำดับทั้งนี้ก็เพราะเขาไม่ต้องการให้มีเรื่องเกิดขึ้นในเมื่อคุณนมแพ้วได้เฝ้าสั่งสอนนักหนาให้เขาหลีกเลี่ยงจากการทะเลาะวิวาทกับทุกคนในราชภัฏหากเขารักแก ดังนั้นไฟจึงปฏิบัติตามตลอดมาอย่างเคร่งครัดเพื่อแสดงว่าเขารักและเคารพคุณนม การนิ่งไม่โต้ตอบว่ากระไรของไฟทำให้แกละลำพองใจใคร่อวดศักดาต่อหน้าเขียดมากขึ้น นี่ เรามาตกลงอะไรกันสักหน่อยดีมะ สมุนมือขวาของอายุธถามอย่างยียวน ตกลงอะไร ไฟกระชากเสียงถาม ซุกมือทั้งสองไว้ในกระเป๋ากางเกง ราวเกรงว่ามันจะเผลอลั่นเปี้ยงป้างไปที่หน้าของแกะ ตกลงเรื่องยาหยี เจ้าแกะยักคิ้วหลิ่วตาให้เขียดเมื่อตอบไฟ ยาหยีอะไรของแก อีกฝ่ายหนึ่งถามเสียงห้วน มองดูกิริยาท่าทางเหล่านั้นอย่างหมั่นไส้ ช้า ทำเป็นโง่ พร้อมกันนี้เขาก็หันไปยักคิ้วหลิ่วตาให้เขียดอีกครั้งหนึ่ง เขียดจึงตวัดตาค้อนและพูดเบาๆอย่างไม่พอใจว่า คนบ้า เอ้า อยู่ดีๆก็มาด่ากันเล่นแบบนี้ มันจะใช้ได้ที่ไหน แม่น้องสาว แกะร้องเอะอะ แกด่าใคร เขียดถามอย่างเคืองๆ ก็ยาหยีนะสิ ลอยหน้าตอบ ฉันไม่ได้ด่า อย่ามาหาความนะ สาวใช้คนใหม่ของราชภักดิ์สงสัยเสียงดัง ส่งเสียงดัง โธ่ไม่ต้องตกใจไปหรอกนาถึงน้องสาวด่า เรียมก็ไม่โกรธ เพราะเรียมถือคติที่ว่าผู้หญิงเขาด่า แปลว่าเขารัก เขียดจะกลับเรือนพักหรือยัง ฉันจะไปส่ง ไฟถามเขียดขัดขึ้น และแสดงท่าทีเหมือนไม่มีแกละอยู่ในที่นั้นด้วย เขียดขุ่นเคืองแกละอยู่แล้วจึงรีบตอบทันทีว่า กลับจ้ะ จากนั้นก็จัดแจงชวนกันออกเดิน แกละเห็นจึงปราดเข้าไปคว้าแขนของไฟไว้ จะไปไหน เรายังไม่ได้ตกกันเลย ตกลงกันเลย น้องชาย ไฟสะบัดมือแกะออกจากแขนของเขาเต็มแรง พร้อมกับพูดเสียงเครียดว่า มีอะไรก็พูดไป ฉันไม่ชอบให้ใครมาจับมือถือแขนฉัน น้อยพ่อเนื้อทอง แกจะตกลงอะไรกับฉันก็พูดไป หากไม่พูดฉันจะได้ไป เพราะฉันไม่มีเวลาเหลือเฟือสำหรับแก ก็ได้ งั้นก็พูดไป เจ้าแกะไปตามองไปทางเขียดแวบหนึ่ง แล้วก็พูดหน้าตาเฉยว่า นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้เลิกติดต่อกับเขียดเสียที มันเรื่องอะไรของแก เขียดร้องถามอย่างเดือดดาล ก่อนที่ไฟจะพูดตอบแกะว่ากระไร เรื่องที่เรียมนุชห่วงนุชสุดสวาทนะซี บ้า นางสาวเขียดกระทืบเท้าเร่าๆ มองดูไฟเหมือนจะฟ้อง อ้าว ว่าบ้า เดี๋ยวเรียมก็หึ่มเสียหรอก หึ่มบ้าหึ่มบออะไร คนบ้าน่ะ จูบคนดีไม่ผิดนะ แล้วก็รับรองมีเด็ดกว่าคนดีจูบหลายเท่านัก อีกหน่อยนุชจะคลานเรียกพี่แก่จ๋าแทนพี่ไฟจ๋าเสียด้วยซ้ำไป เดี๋ยวจะว่าเรียมไม่บอก ลองดูมะ รับรองจะติดใจเด็ดเด็ด ตอนท้ายเจ้าแกละยื่นหน้าเข้าไปถามเขียดจนใกล้ หล่อนจึงหลบวูบไปยืนอยู่ข้างหลังไฟ แกละ ไฟเกี้ยวเสือเรียกเด็กหนุ่มที่ยืนอยู่เบื้องหน้าเขาเสียงหนัก ด้วยเขาไม่สามารถทนฟังการก้าวร้าวผู้หญิงต่อหน้าอีกต่อไปได้ เรียกป่าทำไม เอ้ย ขอโทษ เรียกฉันทำไม เจ้าแก่ลอยหน้าถาม มองเห็นความหวังลอยอยู่ใกล้แค่เอื้อม เมื่อแลเห็นสีหน้าแววตาของไฟ แกก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ชาย การศึกษาก็พอจะได้รับกับเขาอยู่บ้าง จะพูดจะจาอะไรควรรู้จักให้เกียรติแก่ผู้หญิงบ้างสิ หึงหรือ เขาเอียงคอยิ้มยั่ว นางสาวเขียดภาวนาให้ไฟรับคำ ครั้นแล้วหัวใจของหล่อนก็ยุบยวบเมื่อได้ยินไฟตอบว่า เรื่องอะไรฉันจะหึง ฉันพูดอย่างลูกผู้ชายแท้ๆคนหนึ่งเท่านั้น ทุย พูดได้เพราะมาก ไอ้แกนี่มันขี้ขลาดสิ้นดี ไหนคุยว่าเป็นนักมวยเหรียญทองของโรงเรียน ฉันขี้ขลาดยังไง ไฟถามเกือบเป็นเสียงตวาด ยังไม่ทันไรเลย แกเตรียมตัวเอาตัวรอดซะแล้ว ไม่ยอมรับว่าแกหึง ว่ายังไง นุชจ๋า เห็นไหมว่าเขาไม่ได้รักใคร่นุชจริงจังเหมือนกับเรียม เด็ดดม เชยชม แล้วก็ทิ้ง หันไปพยักพเยิดกับเขียด ความอดทนของไฟค่อยๆหมดไป ทีละน้อย ทีละน้อย ดูแกชักพูดอะไรเลยเถิดมากไปแล้วนะแกละ เอ แต่ฉันว่าพูดกำลังสวยมากกว่า ไฟยืนขบฟันแน่นอยู่อึดใจหนึ่ง แล้วก็ตัดสินใจจะเดินไปให้พ้นจากแกละ ด้วยรู้ดีว่าหากเขาขืนอยู่ต่อไป คงไม่แคล้วมีเรื่องกับแกละอย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงหมุนกายกลับเดินไปยังเรือนพักของคุณนม โดยมีเขียดเดินตามไปติดๆ แกละยกมือขึ้นเกาหัวแกรกๆอย่างผิดหวังที่ไฟใจเย็นอย่างประหลาด แต่นั่นแหละเมื่อเขารับอาสายุทธมาแล้ว เขาจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ ในที่สุดแผนขั้นสุดท้ายก็ผุดขึ้นในสมองของเจ้าแกละ ซึ่งมั่นใจว่าครั้งนี้จะต้องสำเร็จผล เท้าไวเท่าความคิด แกะเพ่นพรวดไปตามคว้าข้อมือของเขียดไว้แน่น พร้อมกับพูดว่า จะไปไหน คุยกับเรียมก่อนสิ ไม่ยอดขมอมอิ่มขมองหิว ปล่อยฉันนะ พี่ไฟช่วยฉันด้วย นางสาวเขียดตะโกนขอความช่วยเหลือจากไฟ พลางสะบัดมือไปมาเต็มแรง เพื่อให้พ้นจากการเกาะกุมของแกะ ปล่อยเขียดเดี๋ยวนี้นะ ไฟบอกเสียงเฉียบขาด เมื่อเขาไม่สามารถทนเห็นแกะข่มเหงรังแกผู้หญิงต่อหน้าได้ มันเรื่องอะไรของแกล่ะ ฉันบอกให้แกปล่อย หากไม่ปล่อยจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมคุณพี่ เจ้าแกะยอยั่ว ยอมให้ไฟชกสักเปรี้ยง เพื่อแลกกับเงินตั้ง500 บาทของอายุธอย่าว่าแต่เปรี้ยงเดียวเดียวเลย 2-3 เปรี้ยงก็ได้ เพราะนอกจากจะได้เงินแล้ว ยังอาจได้เห็นคู่อริของเขาหลังแตก อ๋อ เกิดแน่ ไฟขบฟันตอบ เอ อยากรู้จริงๆ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แกะพูดเหมือนรำพึงกับตนเอง แล้วก็หันมาพูดเสียงขุ่นเคืองกับเขียดว่า ปะโธ ถูกนิดถูกหน่อย ทำเป็นสะบัดสะบิ้งไปได้ เดี๋ยวเรียมก็จูบนุชอวดพ่อยอดชูคู่ชื่นของนุชเสียหรอก บ้า แกหยุดพูดบ้าๆกับฉันนะ ไฟก้าวเข้าไปใกล้แกะกับเขียดอีกเล็กน้อยพลางพูดว่า ฉันบอกให้แกปล่อยเขียดเสีย เสียใจ หมายความว่าแกไม่ปล่อย ใช่ แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้น มีสิ เกิดขึ้นแน่ ยังไม่ทันสิ้นเสียงตอบของไฟ หมัดของเขาก็ลั่นเปรี้ยงไปกระทบที่ปากครึ่งจมูกครึ่งของแกะ เพราะไม่คิดว่าทุกอย่างจะรวดเร็ว จึงขาดความระมัดระวังตัวเจอเขาเต็มรัก ไอ้ไฟ เอ็งชกข้าหรือ แกะร้องเสียงหลง ปล่อยมือจากเขียดทันที ใช่ ฉันชกแก งั้นก็ดีแล้ว เจ้าแกะโผนเข้าไปใส่ไฟอย่างบ้าเลือด เด็กหนุ่มทั้งสองผลัดกันลุกผลัดกันรับอยู่คู่หนึ่ง ในที่สุดเจ้าแกะก็ฟุบลงไปกองที่พื้น หน้าตาเลอะเทอะด้วยเลือด ไฟไม่ได้ช้ำไม่ได้ซ้ำ นอกจากยืนมองอย่างดูแคลน ข้าขอฝากไว้ก่อนเถอะไอ้ไฟ แล้วจะได้เห็นดีกัน แกะกล่าวอาฆาต ก่อนจะค่อยๆผุดลุกขึ้นและเดินผละไป ฉันขอบใจพี่ไฟมากจ้ะ พี่ไฟเก่งเหลือเกิน เขียดตรงเข้ามาเกาะแขนไฟ หลังจากที่ยืนอกสั่นขวัญแขวนอยู่เป็นเวลานาน เธอกลับไปได้แล้ว ไฟพูดห้วนๆ เริ่มสำนึกถึงความผิดของตนที่ผิดคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับคุณนม พี่ไฟ เจ็บที่ไหนบ้างหรือเปล่าจ๊ะ ฉันบอกให้เธอกลับไปได้แล้ว ต่อจากนั้นเขาก็สะบัดแขน หมุนกาย เดินผละไปจากเขียด ทิ้งให้หล่อนมองตามร่างสูง แข็งแรงของเขาไปด้วยสายตาระห้อย เมื่อกลับไปถึงเรือนพัก ไฟไม่กล้าปริปากเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คุณนมฟัง พร้อมทั้งกระวนกระวายไม่เป็นสุข ด้วยเขามั่นใจว่าเรื่องนี้ต้องไม่ยุติลงง่ายๆ ในเมื่อแกละเป็นคนโปรดของอายุธซึ่งทุกอย่างได้เป็นไปตามความคาดหมายของเขา เพราะเวลาผ่านไปอีกไม่ถึงชั่วโมง เขาก็ถูกตามตัวให้ขึ้นไปบนตึกใหญ่ พอก้าวเข้าไปในห้องโถง แลเห็นพญาบริรักษ์ราชภักดิ์นั่งเด่น เป็นสง่าอยู่บนเก้าอี้พนักสูง มีอายุธยืนอยู่ข้างๆ และแกละกับเขียดนั่งพับเพียบยังพื้นเบื้องหน้าราชภักดิ์สองพ่อลูก ไฟก็ไม่จำเป็นต้องเดาอะไรอีกต่อไป เอา นั่งลงสิไอ้ไฟ อายุธราชภักดิ์ออกคำสั่งแทนท่านเจ้าคุณบิดาของเขา ไฟจำต้องกระทำตามอย่างเสียไม่ได้ หัวใจของลูกชายฟื้นเขี้ยวเสือเต้นระทึก ไม่ได้หวาดกลัวประมุขของราชภักดิ์แต่หากกำลังคิดถึงหญิงมีอายุที่เขาเคารพรักดุจมารดาบังเกิดเกล้า ป่านนี้จะรู้หรือยังหนอว่าเขาถูกเรียกตัวมาเรื่องอะไร หากคุณนมรู้จะเสียใจไหม จบบทที่ 27